หลังแรก
แล้วนะ
โอ้ แก้วลุงโอ้ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดโอ้โหเยอะมากเลยครับ เอ๊ะมันต้องซื้อมุ้งใหม่หรือเปล่าลุง
สวัสดีครับมาพบกับลุงนินจานะครับวันนี้ มาลองมุ้งใหม่กันครับ นี่ครับถุงเหยื่อ ก็เย็บแบบรูดนะครับวันนี้ รูดได้ นี่ครับ อันดับแรกต้องใส่หินก่อนนะครับ ถ้าไม่ใส่เนี่ย ตัวอาหารมันจะพา ไอตัวที่ใส่เหยื่อเนี่ยมันฟูขึ้นข้างบนครับแล้วกุ้งมันจะเกาะอยู่ที่ข้างบนครับ โอเค ใส่เหยื่อเลย เหยื่อหัวอาหารปลาดุกนะครับเม็ดใหญ่ เนี่ยวันนี้เราใช้เหยื่อให้ง่ายเลย เหยื่ออื่นก็ดีนะครับแต่ว่าวันนี้เรา ดักง่ายๆ วิธีการง่ายๆไม่ต้องเสียเวลาครับ
ขึ้นครูยังเนี่ย
ยังเลย
ฮะ
ครั้งแรกวันแรกครับ
ให้อาจารย์แบงค์เจิมยัง
<laughs>
อาจารย์เจิมยัง
เออ
<laughs>
ครับเราแขวนไว้ครั้งเดียวเนี่ยแล้วก็จะใช้ยาวเลยนะครับ จนกว่า จะเลิกใช้เลยครับเวลาเราจะใส่เหยื่อใหม่แล้วก็แค่ แกะเชือกนี้แล้วก็ รูดใส่ใหม่เลย นี่ง่ายดีครับ โอเคครับ
สมเป็นมืออาชีพนะ
<laughs>
<laughs>
ทำอะไรให้มันง่ายขึ้นง่ายขึ้น
ของใหม่ ไข่เซ็งไปเรื่อยๆครับญี่ปุ่นเขาเรียกไข่เซ็ง
แล้วคนไทยเรียก
ปูเซ็งไม่ใช่
<laughs>
เฮ้ยรถมันแรง
เดี๋ยวไปลงน้ำกันครับ ใส่เหยื่อให้หมดลุง
ครับครับเดี๋ยวใส่ให้หมดแล้วก็เดี๋ยว ไปดูตอนใส่กันเลยครับ
วางลึกไปหน่อย
วางเอียงไว้นี่แหละ นู่นซ้ายหน่อย เดี๋ยวลงแล้วแหละ
เนี่ยตรงนี้มันวางตรงได้อยู่
เอาละ ง่ายๆเลย อ่ะ
ไม่มี
ตรงนั้นแหละลุง เออสวดเลยแหละเชื่อเถอะนะเอามาแบงค์เอามาให้ลุงหน่อย
เช้าผมลงนี่ ได้เลย
นี่แหละ เลี้ยงมาเลยเนี่ย หวานปลาดุกล้วน มาลุ้นกันครับ
ไม่รู้กินไหลแล้ว แบงค์ไม่เสกคาถาเลยเหรอ
ผมยกก็สู้แล้ว
นี่เมื่อเช้ายังคารวะอาจารย์อยู่นะเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> ต้องยอมเขานะ ไม่ต้องลึกหรอกลุง เออขึ้นมาเออนั่นแหละ
ลึกก็ได้ตรงๆอ่ะลุง ลึกสักหลังลุง
โอ้ใกล้กันเกินอย่ามาสั่งหน่อย
ไม่มัน เอียง
<laughs> โยนลงยังคนยังลงไปอยู่เนาะ ทำไมชอบจังน้ำเนี่ยฮะ ง่ายๆอย่างนี้เลยลุง
กุ้งมันจะไต่ด้วยนะกุ้งมันจะไต่นี่
นะ
แล้วมันไต่โน่น <laughs> ครับ
เอา อุ้ย ไปกวนกุ้งหมดแล้วไปครับเดี๋ยวให้ลุงใส่ก่อนนะครับ พรุ่งนี้เช้ามาลุ้นกัน
เราได้รู้น้ำ
มุ้งใหม่กับสูตรปลาดุกลุง
สวัสดีครับมาพบกับลุงนินจาครับวันนี้
ทำไมพามาสายจังลุงวันเนี่ย
โอ้
ฮะ
ตื่นสายวันนี้ตื่นสาย
โอ้แดดจน
โอ้เมื่อคืนฝนตกเลยนอนหลับดีวันนี้
<laughs>
โหมาตอนเช้านี่แดดแรงเกิน โอ้
เอายกขึ้นมาข้างบนดีกว่าลุง ไม่ต้องลงไปลึกหรอกเดี๋ยวลงนะ ชอบจังลงน้ำเนี่ย
ฮึบ
หลังแรก
แล้วนะ
โอ้ แก้วลุง โอ้ตุดตุดตุดโอ้โหเยอะมากเลยครับ เอ๊ะมันต้องซื้อมุ้งใหม่หรือเปล่าลุง
ใช่เฮ้ย
<laughs> ต้องซื้อมุ้งใหม่เรื่อยๆหรือเปล่า ต่อตัวไหนขึ้นมาต่อตัวไหน
หินอะไรเนี่ย
นี่ อ่ะโอ้โห ขึ้นมาสิ
เดี๋ยวดิ ถือหน่อยดิ
โอ้ย โอ้ยเยอะมากเลยครับหลังเนี้ย อ่ะขึ้นมาเทก่อน
เอาเดี๋ยวเอาอีกสักหลังนึงนะ
อ่ะเอามาอีกหลังนึง
จะได้เททีเดียว
โอ้โหหลังนี้เข้าเยอะมากเลยครับเนี่ย นี่แต่ใกล้ๆกันเลยเนี่ย โอ้โห หลังนี้ยิ่งหนาเลยนะโอ้กุ้งกระโดดอืดลุง แก้วทุกหลังเลย โอ้แก้วเลยลุงแบบเนี้ยต้องซื้อมุ้งใหม่มุ้งใหม่แล้วลุง <laughs> เอาใช่ไหมถือหลังนี่ให้ลุงนะ ต่อตูดเลยลุงอ่ะต่อตูดให้เขาดูหน่อย เนี่ยครับใสๆเลยครับกุ้งงามแห้งว่ะ สวยสวยสวย อู้หลังนี่ไหมครับ เบาๆลุงเบาๆช้าๆช้าๆหลังเดียวไหม น้องเอ้ย โอ้คุ้มแล้วต้องซื้อใหม่แล้วลุงซื้ออีกชุด <laughs> โอ้หลังนี่ไหม ปาด
ทำไมเราดักทุกครั้งแล้วมีหอยอยู่วะ
ฮะ
ฮะ เราคนชอบหอยเหรอ
ก็หอยมันก็อยู่ในน้ำเนาะ หอยปลาปูกุ้งอะไร
คนเขาดูอ่ะ
เดี๋ยวเทมันง่าย
โอ้ยหลังนี้ก็เยอะครับ อู้เขาทุกหลังเลยว่ะต้องซื้อมุ้งใหม่แล้วลุงเอ้ยดูแล้วเนี่ย
เฮ้ยเมื่อวานผมยกหนาวอีก
นี่ เอา
แก
เดี๋ยวพอเล่นหัวทิ่มไม่นู่นเหรอ
ทิมเพราะอะไร
มา ยกมาแบงค์ คุณรุ่นอีกหลัง โอ้ยหลังนี่แม่พี่น้อง เอาตูดมาให้ดูหน่อยตูดมาให้ดูหน่อยคนนะครับ มีแต่กุ้งเลยโอ้ยย้อนแสงย้อนแสง เอาเท่พี่น้องมึงไหนลุงอ่ะ สอนหลังนี่ พี่น้องเอ้ย เอานะ ไม่ได้มีโมเมนต์แบบนี้นานแล้วเนาะเราเนาะ
ตั้งแต่น้ำขึ้นฝนตกหนัก
ตั้งแต่น้ำขึ้นมาหาไม้ไม่ได้เลย มีปลาบูด้วย อย่างเลย โอ้แก้วแก้วแก้วลงสี่หลังเองเนี่ย โอ้โห สุดยอดเลยเอาปลาบูปล่อยนะลุง ให้มัน
เดี๋ยวปล่อยหมดแล้วปลา
ไปเป็นระบบนิเวศ
เรา มาดักกุ้งวันนี้ไม่เอาปลา
แต่ว่าหอยเอาอยู่เดี๋ยวจะไป ต้ม กิน โอ้ไม้เอียงๆอย่างนี้เลยเหรอลุง
ลองดู เอียงเอียง
มาสายนึกว่ากุ้งจะออกหมด อู้ หลังนี้ยิ่งแน่นครับ เอาตูดมาตูดมา โอ้โหพี่น้องพี่น้องเอ้ยบอกแล้วให้มาแต่เช้าว่าจะได้คลิปมันจะสวย เยอะเยอะเยอะจริงเยอะจริง นี่ครับหัวอาหารปลาดุกด้วยครับเด้อพี่น้อง นี่มีตัวไม่พลาดครับไม่ต้องไป คิดอย่างอื่นเลยครับนี่ ขอให้มีกุ้งครับจังไหนกับเขาบอลอดครับไปครับหลังต่อไป3 โลเหรอ <laughs> เรามันหัวสักแล้ว ตอนใส่ก็เดินลงไปใส่นะครับแต่ตอนยามไม่อยากลงนะครับมันหนาว <laughs> อู้อู้อู้ อู้ อู้ หลังนี่แม่พี่น้องเอ้ย เอาขึ้นมาขึ้นมา พวกนะครับ
ปลาบูตัวที่ปล่อยไปนู่น
ป๊าดพวกนะ
โอ้ยอะไรกัดอีกแล้วเนาะขาดอีกแล้ว ซื้อใหม่เลย ขาด
ขาดแล้วจะได้ซื้อใหม่กุ้งเข้าดีมากเลย <laughs> หายครับอู้มันเป็นน้ำมุงใหม่บ่วะลุง เราต้องซื้อมุ้งใหม่หรือเปล่า
เราซื้อทุกรอบเลยนะมุ้งใหม่ทุกรอบเลย
<laughs> อ่ะทีละ นี่ เสียใจเลยครับเด้อนี่ สูตรเด็ดเลยนี่ ไป พวกนะ เต็มกระมังเลยครับ
จับปลาบูปล่อยก่อน
นี่ตัวเมื่อกี้เหรอ
คนละตัว
เหรอ ไอ้โอ้เห็นหน้าตากันโหดอย่างนี้ก็ใจบุญอยู่เนาะ ลุ้นกันอีกหลังหนึ่งครับกับมุ้งใหม่ของลุงครับ
อีกแล้วปลาบู
ฮะโอ้หลังนี้แม่ลุงเว้ย อ่อนซ้อนเหรอวะ ป๊าดเอาด่างไหมเอาด่างมาเนี่ย พวกนะครับ มีแต่กุ้งอ่อยต่อยเลยพี่น้องเอ้ย โอ้สะอ่อนนะวะ เทมาลุงเทมา ต่อด่างให้พี่น้องมึงเนี่ยมามันหลายตำใดพูด หลังหนึ่งก็ประมาณเกือบขีด2 ขีดได้ครับ เทซาซาให้พี่น้องเบิ่งสวยๆนี่ครับว่ามันหลายทำใด อ่อนกุ้งไหม หกเจ็ดหลังไหมครับ โอ้ ถ้าขายเนี่ย บอกเลยนะไม่ต่ำกว่าเป็นพันน่ะเนี่ย ตากขายทั่วละ20อ่ะ นี่ครับมาลุ้นอีกหลังหนึ่งครับนี่ครับเป็นไม้น้องปลาไหลด้วยครับเด้อน้องปลาไหลจังหวัดระยองครับ น้ำมันขึ้นก็เลยหาไม้ไปเรื่อยๆครับมาเจอไม้นี่เด็ดอีหลิ โอ้เบื้องหลังมุงกับหูแล้วอ๋อ ลุง
นี่
นี่
ลองได้อย่างนี้
มันต้องอย่างนี้ ถึงจะมีแรง ต่อมา ต่อตัวให้พี่น้องดูหน่อยอ่ะ โอ้ยพูดอ่ะ พี่น้องเลยสวยๆเลยครับ กำเบื้องหน้าลุงกำเบื้องหน้า พูดนะครับ ลายแห้งมาเทมาลุงเทมา โอ้10 ลังก็โลแล้วเนี่ย เนาะ ลุงเด้อ อู้ อะไรวะ ป้าเหรอ โอ้ถูกหลังเลยว่ะ ติดทุกหลังครับ โอ้แบบสี่แก้วเลยครับนี่ เอาด่างมาเลยนะลุง ตอมมากันเลย ตอมมาเลยกันเลยลุง ดันไปแล้ว ทุกหลังเลยครับ ติดหน้าขึ้นได้ปะ อ่ะ เสียดายเนาะ โอ้เนียนๆมาเทมาลุง
เดี๋ยว โคนติด
<laughs> ขึ้นได้ไหม เอ้ยกระมังคว่ำกระมังคว่ำดันขึ้นมาหน่อย ดันกระมังขึ้นมาหน่อย น้ำกับปักมือกล่องวะ โอ้ หลังนี้ไหม น้องเอ้ยพนลุง10หลังเรียกอีกหลังหนึ่งอะ หลังหนึ่งสองหลัง ป๊าดครับ10หลังลุงเนี่ย ปวดโพกม่วงแตงอีหลีครับ <laughs> หลังสุดท้ายของลุงครับ ป๊าดเข่าทุกหลังเลยครับ10หลังลุงไหม อ่อนซ้อนครับ
เอาแต่ชุดใหม่ลงวันนี้
มันเข่าชุดไม้อีหลีครับ อืด ถ้าอย่างนี้คือ เวลาเราดักกุ้งไปเราต้องล้างมุ้งทุกครั้ง ใช่ไหม
ไม่รู้ อาจจะพุก มันวิ่งพอดีหรือเปล่า
เออไม่ใช่หรอก
เดี๋ยวเราต้องลองดักค้ำดู
ต้องมาซ้ำหมายเนี้ย สุดท้ายแห่งจังครับคุณอ่ะ โอ้โหหลังนี้ แก้วเลยครับมุงไม่ลุง อ่ะไปคลิปหน่อยลุง
ก็ลองเอามุ้งใหม่มานะครับที่เป็นซื้อมาจากที่โยช็อปนะครับก็
เข้าดีมากเลย
เข้าดีมากเลยวันนี้ก็ลองมา test ดู
ยิ้มตั้งแต่หลังแรกยังหลังสุดท้าย
<laughs> ใคร นี่ <laughs> ยิ้มเหรอ
เอายิ้มอ่ะ
สังเกตด้วยเหรอ
ตีหน้าบึ้ง
ปกติน่าเรื่องใช่ไหม
ไม่บึ้งได้ไงแพ้แบงค์ตลอด
<laughs> เอาลาหน่อย
โอเคครับแล้วก็ฝากติดตามฝากชมการดักกุ้งของลุงนะครับลุงนินจาก็จะใช้วิธีการดักกุ้งแบบง่ายๆนะครับช่วงนี้ไม่ค่อยดักกลางวันให้ดูเพราะว่ามันน้ำมันเยอะ โอเคตอนนี้ลองดักกลางคืนดู
โลกว่าแล้วนะ2 โลแล้วนะ2 โลได้แล้วครับเนี่ย แบบนี้ครับ หลังละเกือบ2 ขีด
ครับ